สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็เจอกันกับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ แนวทางวันจันทร์นะครับวันจันทร์ยี่สิบสองเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับมาแค่เด่นรองนะครับพี่ๆก็เฉียดแต้มเดียวนะครับ ผมให้สามกับหกเนาะหกไม่มา ผลที่ออกเก้า สาม สาม ห้า สองนะครับ นะครับหกไม่มาใครเอาสามไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ห้าสองนะครับ เข้าไปที่สามสามนะครับผู้ผิดขออภัยด้วยนะครับ เข้าไปที่สามสามเนาะอันนี้มาแค่เด่นรองนะครับเน้นสามสี่นะครับออกสามสามแต้มเดียว รอบบ่ายให้สองกับสี่ผลที่ออกสาม หก หก แปด ห้าเน้นสี่แปดออกแปดห้านะครับอันนี้ก็หลุดไป นะครับผม แนวทางวันจันทร์เนาะต้องขอโทษทุกท่านด้วยนะครับ ส่วนแนวทางในวันอังคารที่ยี่สิบสามนะครับผมขอให้ ปังๆนะครับพี่ๆสมาชิกทุกท่านเลยท่านใดที่เข้ามารับชมนะครับ เช้านะครับพี่ๆ ให้เด่นไปที่เลขหกกับเลขหนึ่ง สายรูดให้เลขหนึ่ง หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด หนึ่งเก้า หกเจ็ด หกแปด หกเก้า อันนี้เลขแปดครับ สามตัว หกหนึ่งเก้านะครับ อันนี้ในรอบเช้านะครับพี่ๆเนาะหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายปกตินะครับ ส่วนรอบบ่ายนะครับ ให้ไปที่เลขสี่กับเลขแปด สายรูด ให้ไปที่เลขสี่ สี่สอง สี่เจ็ด สี่เก้า แปดสอง แปดเจ็ด แปดเก้านะครับ สามตัว แปดสี่สอง สี่สอง สี่เก้า แปดสอง นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับก่อนทิ้งท้ายเนาะขอขอบคุณพี่ๆสมาชิก นะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าหรือเพื่อนใหม่นะครับที่แวะเข้ามาติดตามนะครับรับชมแนวทางนะครับที่แอดวางให้เนาะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงๆปังๆนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ